อ่าสวัสดีครับพ่อพ่อครัวหน้าโจร
ครับสวัสดีครับผม ผมเอครับ
<laughs> วันนี้เดินทางเดินทางมาหาอ่าเมนูอาหารเย็นประจวบคีรีขันธ์เลยนะครับ
ครับผม
<laughs> วันนี้มีมีเมนูอะไรแนะนำครับพ่อครัว
ก็ เอาเป็นหมึกผัดไข่เค็มแล้วกัน
ครับ
ครับผม
อยุธยาไม่มีกิน
อยุธยาหาปลาหมึกไม่ได้นะต้องมาหาแถวประจวบนะครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวโชว์ฝีมือหน่อยครับโชว์ฝีมือ
โอเค อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวดูอ่ามีปลาหมึก นะครับไข่เค็ม หอมใหญ่ครับต้นหอมขึ้นช่ายพริกแดง ครับน้ำตาลนะครับซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศอันนี้ใส่เพื่อความสวยงามใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อ่าน้ำปลาดีแล้วก็ซอสปรุงรส นะครับก็จะมีตามนี้
แค่นี้ โอเคเดี๋ยวก็เริ่มปรุงกันเลยนะครับผม
อ่าน้ำมันใส่ลงไป กระเทียมเจียวสักหน่อยนึงที่ร้านใช้กระเทียมเจียวเพราะว่า ไม่เสียเวลา นะ ตั้งไฟร้อนเลย หมึก น้ำปลา ต้องใส่มาก ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ไข่เค็มครับใส่เลย หอมแดง น้ำตาล เร่งไฟเลยครับ เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับแค่นี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสีสันสวยงามอยู่ เอ่อ หมึกมันจะจะสุกง่ายใช่ไหมครับหรือเราลวกแล้ว
สุกง่ายครับสุกสุกง่ายไม่ลวกไม่ลวกหมึกสุกง่ายครับเราเร่งไฟสุกแล้วนี่สุกแล้ว
โอ้
โอเค แค่นี้เดี๋ยวจัดใส่จานครับ
หอม จะใส่จานเดี๋ยวจะใส่จานหน่อย ไม่ยากนะครับดูแล้วทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆ อืม อืม
โอเค
โอเคสวยงาม
อ่า
ครับวันนี้ก็มีมาให้ชิมสองเมนูเลยสำหรับ พ่อครัวหน้าโจรนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวผมชิมเองแล้วกัน เป็น หมึกผัดไข่เค็ม แล้ววันนี้มีข้าวมันไก่ ด้วย เดี๋ยวทดทดสอบหน่อย อร่อยครับข้าวนิ่ม ไก่ชิ้นใหญ่นิ่มครับอร่อยครับ น้ำจิ้มอร่อย เข้มข้น มาหมึกมั่ง พอควรนี้ผมไปแล้ว ชิ้นใหญ่เลยครับ ผ่านครับอร่อยมากครับผม ครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนเอกนะครับ
ครับผม
พ่อครัวฉายาเลยนะพ่อครัวหน้าโจรแต่คนสัมภาษณ์หน้าโจรกว่า <laughs> ขอบคุณสำหรับ
โอเค
อ่า อ่าหมึกใช่ไหมปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ่าหมึกผัดไข่เค็ม
ครับมาเที่ยวประจวบวันนี้เพื่อนเลี้ยงข้าวอิ่มหนำสำราญไม่ลืมกัน
ครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเมนูหน้าถ้าไปอยุธยาเดี๋ยวจะไปทำไก่บ้านต้มขมิ้น อ่ากินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้
เน้นมาทางกับแก้มผมชอบกับแก้ม
อ่าได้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 เน้นกับแกล้ม
ครับขอบคุณครับผมลาไปก่อนครับลาไปก่อน
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ